นี่จะพามาดู สวนผักของ คุณยายแต๋ว นี่มันทาน ถ่ายรูปถ่ายโอยตอน เธอพละ
มันได้เปรอนุกุลไม่โง่นะ เดี๋ยวรวยเองก็โง่รุ่นบ้านนะเฮ้ยมันครับมันมัน
อะไรนะ
เดี๋ยวรวยเอง
ตูดพองเนาะ
ตู้เอ้ยทุ่มนะ
ตูดเตอบ่เทียบนะขมานตูด
เออเวีย จากเฮ้ยอ่ะ
อันนี้ก็เป็น ผักชีนะครับผักชีน้อย เอาหนามมาสะไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไก่มีอะไรมาเขี่ยนะครับ อันนี้สะได้ไหมนี่อ่าอีลาป่ะ
นะ บุรพา
ยีบุรพา
กี่เฮาเอ้ย
โหระพาไหมนะ
เออ
อืม โอเคครับ
โอ้โมขึ้นเก่งแก้ก็